เรือนประเสนชิต เรือนประเสนชิต เดิมตั้งอยู่บนที่ดินของพระยาราชอักษร ใช้ อัศวรักษ์ ถนนสี่พระยา กรุงเทพมหานคร เป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นระดับขุนนางในสมัยนั้น หลังจากนั้นได้ตกอยู่ในการครอบครองของตระกูลคอมันตร์ ต่อมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ้าของได้วางแผนอนุรักษ์เรือน โดยเริ่มจากการบันทึกข้อมูลด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี สถาปัตยกรรม การประเมินความแท้และบูรภาพ การบันทึกข้อมูลก่อนรื้อถอนและย้ายอาคาร การถ่ายภาพ การทำเครื่องหมายของชิ้นส่วนทุกชิ้นอย่างละเอียด และระมัดระวัง เพื่อนำมาประกอบใหม่ให้สมบูรณ์และคงสภาพเดิม สำหรับการอนุรักษ์นั้นได้ใช้วัสดุใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด เช่น การใช้ไม้สักเก่า เครื่องเรือน สวิตช์ ปลั๊กไฟ โคมไฟ ภาพประดับ และเครื่องใช้ตามแบบโบราณ รวมทั้งการทาสีอาคารตามแบบดั้งเดิม มีการดัดแปลงห้องด้านหลังสองห้องเป็นห้องน้ำ ส่วนระเบียงชั้นหนึ่งปูหินอ่อนแทนพื้นไม้เดิม เพื่อประโยชน์ในการใช้สอยและการบำรุงรักษา โดยเริ่มดำเนินการรื้อถอนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บูรณะเสร็จสมบูรณ์เมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรือนประเสนชิตเป็นอาคารไม้สองชั้น หลังคาปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องซีเมนต์ โครงสร้างอาคารด้านล่างเป็นฐานปูนตามแบบเดิม ส่วนอาคารทั้งหมดเป็นไม้สัก หลังคาอาคารกว้าง สิบเอ็ด เมตร ยาว สิบเอ็ดจุดห้า เมตร พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ สามร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ภายในแบ่งออกเป็น สิบ ห้อง พื้นที่แต่ละห้องถูกจัดสรรอย่างเหมาะสม เช่น ห้องนอน ห้องรับแขก และห้องทำงาน เป็นต้น มีระเบียงขนาดใหญ่ด้านหน้าและด้านข้างบ้าน มีการประดับตกแต่งอาคารบริเวณลูกกรงและไม้ฉลุลายในส่วนช่องแสง แผงกันแดด ราวระเบียงและบันได ปัจจุบันเรือนประเสนชิตถูกใช้เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของขุนนางไทยสมัยรัชกาลที่ ห้าถึงหก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม การอยู่อาศัย และเครื่องเรือนที่ใช้ในอดีต ซึ่งการอนุรักษ์อาคารแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ของตระกูลคอมันตร์ในการรักษารูปแบบดั้งเดิมของอาคารไว้ รวมทั้งสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สามารถนำรายได้มาใช้ในการบำรุงรักษาและสืบทอดมรดกสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่านี้ต่อไป